ความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกในยุคปัจจุบันทำให้สารสนเทศและความรู้มีบทบาทในการขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ดังนั้นแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทจึงจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาเพื่อสนองความต้องการเรียนรู้ของชุมชน ศูนย์วิทยาบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้ก่อตั้งขึ้นพร้อมกับวิทยาลัยครูบุรีรัมย์เมื่อปีพุทธศักราช 2515 โดยใช้ชื่อว่า หอสมุดวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ มีฐานะเป็นฝ่ายหอสมุดสังกัดสำนักส่งเสริมวิชาการ ตั้งอยู่ที่อาคารหนึ่ง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2518 หอสมุดได้ย้ายมาอยู่ที่อาคารเอกเทศ2ชั้น ซึ่งปัจจุบันคือศูนย์คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต และในปีพุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามวิทยาลัยครูทุกแห่งว่าสถาบันราชภัฏ หอสมุดวิทยาลัยครูบุรีรัมย์จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นหอสมุดสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2540 รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคาร 6 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย 6,629 ตารางเมตร เพื่อใช้เป็นอาคารหอสมุด ซึ่งต่อมาสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงประทานนามอาคารหอสมุดสถาบันราชภัฏทั้ง 36 แห่งว่า อาคารบรรณราชนครินทร์ และหอสมุดได้ย้ายมาเปิดทำการยังอาคารใหม่ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2542 เพื่อให้หอสมุดเกิดการพัฒนาไปสู่บริการที่มีประสิทธิภาพ คณะกรรมการพัฒนาหอสมุดสถาบันราชภัฏทั่วประเทศ จึงได้ประชุมและมีมติว่า ให้หอสมุดดำเนินการเป็นโครงการจัดตั้งสำนักวิทยาบริการ หอสมุดจึงมีชื่อเรียกว่า สำนักวิทยาบริการ สังกัดรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และเปลี่ยนเป็นศูนย์วิทยาบริการ สังกัดสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในปีพุทธศักราช 2548 พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงจากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ การบริหารงาน ศูนย์วิทยาบริการมีโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ รองศาสตราจารย์โกวิทเชื่อมกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงเพชรสังศักดา รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มิตรทิสารอื้อเพชรพงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และภายใต้การดูแลของอาจารย์พรทิพาดำเนิน ซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์วิทยาบริการ ศูนย์วิทยาบริการมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 16 คน ศูนย์วิทยาบริการมีพันธกิจที่ต้องดำเนินการคือ 1. จัดหา จัดการและเป็นศูนย์กลางในการบริการสารสนเทศที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยี 2. ร่วมเป็นสมาชิกเครือข่ายสถาบันบริการสารสนเทศ ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับสากล ศูนย์วิทยาบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มีบริการต่างๆ ดังนี้ ชั้น 1 บริการยืม คืน สารสนเทศ วารสาร หนังสือพิมพ์ ชั้น 2 บริการหนังสือทั่วไป ชั้น 3 บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ชั้น 4 บริการหนังสือภาษาอังกฤษ ชั้น 5 บริการวิทยานิพนธ์ วิจัย สิ่งพิมพ์รัฐบาล ชั้น 6 บริการสื่อโสตทัศนวัสดุ นอกจากนี้ ศูนย์วิทยาบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ยังได้เปิดโอกาสให้ชุมชนมีสิทธิสมัครเป็นสมาชิกบุคคลภายนอก เพื่อเข้ามาใช้บริการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ตามปรัชญาของมหาวิทยาลัย ศูนย์วิทยาบริการจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สนองความต้องการของนักศึกษา บุคลากร และชุมชน เพื่อนำชุมชนไปสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ และสังคมแห่งการเรียนรู้ต่อไป